ตุ๊กตาน้องนากตัวโตถือกำเนิดขึ้นในปี 2557 จากความคิดของลูกหลานชาวบางมูลนากโดยแท้ ที่ต้องการสร้างสัญลักษณ์ให้เยาวชนสนใจความเป็นมาของชุมชนบ้านเกิด ที่ชื่ออำเภอบางมูลนาก มาจากธรรมชาติของพื้นที่ในอดีตที่มีปลาชุกชุม จึงมีนากอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านช่วยกันออกแบบและออกเงิน เนรมิตน้องนากสีสันสดใสใบหน้าจิ้มลิ้ม สูงถึง 2 เมตร โดดเด่นสะดุดตาทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ถูกใจชาวบางมูลนากทุกคน ไทยคำจีนคำลงพื้นที่เห็นน้องนากรู้สึกคุ้นๆ ว่าที่มาที่ไปคล้ายๆกับน้องหมีคุมามงของญี่ปุ่น ย้อนไปเมื่อ 10 ปีก่อนจังหวัดคุมาโมโตะต้องการสร้างสัญลักษณ์ทางการท่องเที่ยว คุมะ แปลว่าหมี โมโตะ แปลว่ารากเหง้านำมาซึ่งการออกแบบคุมามง หมีแก้มแดงน่ารัก สะท้อนตัวตนของท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน น้องหมีเป็นขวัญใจมหาชนทันที ภายใน 2 ปีแรกหลังถูกพัฒนากลายเป็นสินค้าประเภทต่างๆ สามารถทำเงินได้หลายหมื่นล้านบาท ที่สำคัญคือช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดคุมาโมโตะได้เป็นอย่างดี กลับมาที่บางมูลนากวันนี้ น้องนากไฟเบอร์กลาสจากพลังของเอกชนมีอายุ 6 ขวบแล้ว รอคอยการสนับสนุนจากภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อต่อยอด พร้อมเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นทั่วประเทศ สร้างมาสคอตในแบบฉบับของตัวเอง ถามว่าน้องนากกลายเป็นอะไรได้บ้าง ไปดูน้องหมีคุมามง